ครับผมมื้อนี้เลาะฮิมท่ง บรรยากาศสิแปลกๆนะ สิ่งแวดล้อมสิแปลกๆกว่าที่เคยถ่ายคลิปมานะครับ เพราะว่าอันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือเขานะครับ เขาเพิ่นเอิ้นหยังนะ เขาแปดวานะครับ อยู่ในอำเภอสนามชัยเขตนะฮะ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ นี่มื้อนี้มาร่วมงานผูกแขนนะครับ ผูกแขน ก็เลยมาฮอดสนามชัยเขต บ่ได้ว่าก็มาฮอดไกลแท้ มาฮอดไกลครับ รถพาแล่นมา <laughs> แล้วก็พามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบบ้านเพิ่นครับ อันนี้เป็นสระน้ำ หนองน้ำสาธารณะ เพื่อสิเฮ็ดประโยชน์ทางการเกษตรของหมู่บ้านเขาเจ้า บ้านบ่ใหญ่ดอกครับ แต่ว่าก็ตีนเขาเลยมันต่อไป เห็นชัดๆก็คือตีนเขา มื้อนี้มาฮอดก็เลยเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะนี่ฮะ นี่นะฮะ เขาลูกนี้เนี่ยจะ โอ้ มีผาใหญ่อยู่หลายนะครับ บางมื้อบางเว็นเพิ่นก็สิลงมาเล่นนะครับ นำบ้านนำเมือง ขาใหญ่เด้ ถึงไทบ้านเพิ่นเชื่อว่าเป็นเทพนะครับ ของป่าของดง เป็นเจ้าป่าเจ้าดงอยู่แถวนี้ ก็คือช้างนะครับ อันนี้ลงมาเลาะหมู่บ้านเลย แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ลงมา คันเพิ่นได้ลงมาก็สิได้เก็บภาพไปฝากกัน เลาะฮิมท่งมีโอกาสได้มาศึกษาสายพันธุ์ไก่ครับ ตัวนี้เป็นไก่พม่าเลือดร้อยครับ เอาแหละ วนมาถึงไก่ตีได้บัดนี้นี่ นี่พม่านะครับ เป็นไก่พม่า ที่ทางเจ้าของบ้านหม่องนี้ เจ้าของฟาร์มหม่องนี้นะครับ เพิ่นเพาะเอง ต่อไปไก่กลุ่มนี้นะครับ หรือว่าพ่อพันธุ์อยู่นี่ แม่พันธุ์อยู่นี่ ก็สิได้ไปเกิดอยู่ศรีสะเกษ อยู่อุทุมพรพิสัย อยู่เลาะฮิมท่งนะครับ เป็นไก่งามครับ ไก่เก่งนะครับ ซูมมือใกล้ๆ นะครับ โอ้ ดินแฮงเด้อ ขากล้องขออภัยหลายๆ นี่ครับ ไก่ซุมนี้ ไอ้จักเดือนสองเดือนข้างหน้าก็จะเห็นนะครับ ฝีมือ อันนี้เตะเบิ่งแล้ว เมื่อเช้านี่ครับ ตัวนี้ ดีครับ ใส่ได้ อันนี้ก็เป็นเหยื่อครับ ไก่ผู้แม่ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวสิเอาไปขยายอยู่เลาะฮิมท่งแล้วครับ ตัวนี้ 102 โลกว่า 102 โลกว่า ตัวนี้เพิ่นสิฝากไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่เลาะฮิมท่ง เดี๋ยวติดตามครับ ไก่ตีเก่งครับ เก่ง แทงเร็ว นี่ก็บรรยากาศโดยรอบเพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิต่อรายละเอียดให้ฟังกับเลาะฮิมท่งต่อไปเด้อ ซึ่งพ่อนี่เป็นพม่าเลือดร้อยครับ ซึ่งเอามาจาก จังหวัดเชียงรายครับ เอามาจากเชียงรายแล้วก็มาได้ลูกอยู่นี่ประมาณ2คอก2รุ่นนะครับเลือดลอยตัวนี้102 โล 4นะครับ102 โล 4ทางเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าให้เอาไปขยาย อยู่เลาะฮิมท่งนะเพื่อสิได้ไปแบ่งไปปันกับพี่น้องทางด้าน ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ใกล้เคียงทั้งคุณแน่ นะครับอันนี้ไกลคณะท่าอยู่ในไกลในอยู่ฉะเชิงเทราครับอำเภอสนามชัยเขต แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนี่ไปเอามาจากเชียงราย ได้ลูกนะฮะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งลูกเพิ่น คอกลูกที่สิเห็นอยู่ขณะนี้ที่ได้ลูกมาแล้วนี่นะครับ ให้ลูกเก่งครับนะครับแม่ เป็นแม่ บาซินก็มีครับเป็นแม่บาซินก็มี ซึ่งพม่าเลือดลอยตัวนี้ครับเดี๋ยวสิไปอยู่เลาะฮิมท่งนะครับเพื่อสิไป ทับไปผสมพันธุ์อยู่หันเพื่อให้ได้ใส่ได้ซอยกันเป็นไก่ตีเลือดลอยครับ2 4นะครับ เตะเร็วบินดี ตีนหนาดีตีนเป่าดี ลำหนักน่วงเนื้อหนังดีขาดีปีกดีนะครับ บอกง่ายว่าดีเบิดนะครับสำหรับไก่ตัวนี้ฮะเดี๋ยวจะไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่เลาะฮิมท่งให้พี่น้องได้ เลือกใส่เลือกหากันนะครับสำหรับไก่ชนสายพันธุ์แท้ไก่ชนเลือดลอย พม่าเลือดลอยจากภาคเหนือครับ ตอนนี้อยู่ สนามชัยเขตฉะเชิงเทรา ต่อไปจะไปอยู่ศรีสะเกษครับ นี่คือลูกเพิ่นอีกคอกหนึ่งครับสำหรับพ่อที่อยู่ในซุ้มนะฮะ นะที่บอกว่าเป็นพม่าเลือดลอยจากเชียงรายนี่ลูกเพิ่นชุดที่กำลังสิใส่งานได้ อยู่6 เดือนเนี่ยครับอยู่ประมาณ6 เดือนเนี่ยนะครับลูกชุดนี้ฮะ นี่อย่างอยู่ในลูกเพิ่นทั้งนั้นครับ แตกคอกแตกลูกลงมาตื่นกล่องบ่ไก่บ่เคยถ่ายลูก นี่ฮะลูกตัวที่อยู่ในซุ้มหนึ่งหัน อันนี้ก็ ไก่สิเริ่มใช้งานได้แล้ว ยังแซวอยู่นี่ ลูกคอกนี่ของ พม่าเลือดลอยตัวที่ทาในซุ้มไปเบิ่งนึงนะครับ เพิ่นลกเพิ่นแซว ดูนี่มีคนจองไว้เบิดแล้วครับมีคนจองไว้เบิด ผูกขา ใส่กำไลไว้เบิดแล้วนะครับนะรุ่นนี้ถือว่าไก่เพิ่นดีครับไก่เพิ่นเก่งครับ จะมีคนเบิ่งคนแย่งคนอยากได้หลายนะครับ นี่เต็มเลยนี่ครับ นี่นะครับลูกเพิ่น ลูกชุดนี้แหละครับ มีคอกหนึ่งสำหรับ ไก่ตัวที่บอกว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่สิไปอยู่ศรีสะเกษนี่นะครับนี่ฮะเต็มเลยครับ นาตีเนี่ยไก่ตัวนี้นี่ มาจากไหน
มาจากเชียงรายครับ
ดัง
จากเชียงรายครับ
จากเชียงรายเนาะ
ครับผม
เป็นไก่เลือด
เรียบร้อยครับ
ลอย
ครับผม
ลอยเท่าไหร่เนี่ย ลอยน้ำหนักมันเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ2 โล 3ครับ
2 โล 3
ครับผม
เอาหันข้างให้ดูหน่อย เนื้อหนังดีเนาะ
ครับผม
แล้ว เชิงชนเวลามันชน
เชิงชน มันประเภทที่ว่าฉลับฉลับอ่ะ
ฉ
ครับผม
ลับตบใช่ไหม
ครับผมครับผมชิ่งชิ่ง
ตบ ตอนนี้เราทำได้กี่คอกแล้วได้
อันนี้ทำได้3 ข้อแล้วครับ
3 คอก
ครับผม
อ๋อนี่นั่นกลุ่มนี้ลูกมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
กลุ่มนี้ลูกเนาะ
ครับผม
เป็นพม่าเลือดร้อย
ครับผม
ครับผม เวลาเชิงตานี่เร็วไหม
ไวครับไวครับ
ไป
ครับผม
เชิงชนหัวล่อน
ครับผม
ขึ้นบนไหมผ่านบนไหม
ผ่านหน้าผ่านบนครับ
บนตีนเปล่าเป็นไง
ครับผม กินเปล่าก็ใช้ได้ครับ
อ๋อ ตัวนี้ผลงานที่ออกมาที่ได้ลูกมาแล้วนี่มีขายไปบ้างหรือยัง
มีครับ
ขายไปแล้ว
ครับผม
จะ แล้วเราติดตามทีหนึ่งเนาะว่า ไก่ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะตามลูก พวกนี้
ครับผม
ตามลูกพวกนี้ นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันที่ไหนเนี่ย อำเภอ
อำเภอสนามชัยเขตครับ
สนามชัยเขตแต่
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรา
ครับผม
แต่ว่าไก่เนี่ยเดินทางไปเอามาเอง
ครับผม
จากเชียงราย
ครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับ